ยูฮูยูฮูนะฮะมาเจอกันแล้วครับวันนี้นะเป็นโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ ASUS ตัวเล็กๆเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น minibook หรือว่าเป็น netbook ก็ไม่ใช่ netbook สิตัวนี้เป็น minibook นะฮะ ก็แล้วแต่บางคนจะเรียกนะ <laughs> ASUS โอ้ลูกเครื่องนี้ลูกค้าแบบรักษาสภาพเครื่องดีมากเงาวับเลยเนี่ยหลายปีแล้วนะตัวนี้นะ นี่นะฮะหลายปีดีดักแล้วนะครับตัวนี้นะ มาดูข้างหน้าเครื่องเขาเป็นยังไงนะครับ นี่อาการวันนี้คือลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติดเอ้ยเปิดติดสิเปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพนะ เรามาลองดูกันนะครับ เสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กก่อน ดูปลั๊กมีไหนวะเสียบทุกครั้งอะผมต้องถอดแบตเตอรี่ก่อนนะ คือไม่ใช่แหละเพราะว่าไฟมันไปชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับมันทำให้อ่านกระแสค่ากระแสนี่มันผิดพลาดได้นะ นี่เปิดนี่ก็ถูกแล้วนะครับ อ่ะดึงมานะโอเคนะถอดปลั๊กถอดปลั๊กว่าถอดแบตเตอรี่ออกนะฮะ หารูก่อนรูอยู่ไหนวะ รูอยู่ฝั่งนี้นะ เปิดฝาขึ้นมาฟึบนี่จึ๊บนะครับ หารูก่อนรูอยู่ไหน รูเธออยู่ไหนรูเธออยู่นี่นะรูเธออยู่นี่นะฮะ เสียบปั๊บ เสียบแน่นๆนะ แล้วก็เปิดสวิตช์เปิดปั๊บกินกระแสเท่าไหร่ โอ้เปิดเครื่องได้เลยนะ 0.7 แต่ไม่ไปไหนนะฮะ อันนี้เครื่องไม่ต้องเปิดอะสวิตช์ on เองแล้วนะครับนี่ดูไฟนี่ขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมไฟตัวนี้ขึ้นเห็นไหม ไฟนี้ขึ้นนะครับไฟหน้าไฟบริเวณนี้ขึ้นหมดแล้วนะ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมขึ้นแล้วนะฮะสามหลอดนี้ขึ้นหมดแล้วนะ แต่ภาพไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการทำให้ใช้งานได้ก่อนนะถ้าเกิดใครเจอเคสลักษณะแบบนี้นะครับก็ เป็นบางรุ่นนะผมถอดปลั๊กก่อนนะอธิบายก่อนว่า ในกรณีที่เป็นบางรุ่นนะครับคือสามารถที่จะเอางานออกมาได้ทำให้เครื่องเปิดติด เอางานออกมาได้ส่งงานลูกค้าได้แต่จะใช้ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆอาจจะเป็น1วัน2วัน3วันอาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่งมันก็แล้วแต่บางทีก็ 2-3 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีทำยังไงนะครับ เอาง่ายๆเลยนะแกะเครื่องขึ้นมาปุ๊บทำแป๊บเดียวนะโอเคนะ วันนี้จะมีแบบวิธีแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมากๆใครไม่มีฮอตแอร์ใครมีไฟแช็กเตรียมไว้ ใครสูบบุหรี่เตรียมไว้ใครเคี้ยวหมากฝรั่งเตรียมไว้นะเดี๋ยวเจอกันนะฮะ เดี๋ยวขอไปแกะเครื่องขึ้นมานะครับ คือเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะแกะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอแกะตัวนี้ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแกะเครื่องกันขึ้นมาก็จะเจอกันในลักษณะแบบนี้ <laughs> นะ นี่ฝามันนี่นะ เปิดซิงอีกแล้วติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะเนี่ยโอ้ชอบจังเลยเปิดซิงเนี่ยนะ ดูจากลักษณะภายในเครื่องก็ยังไม่เคยโดนซ่อมมาตั้งแต่ซื้อเครื่องมายังไม่เคยแกะนะ ก็ถอดฝามาแล้วนะครับถามว่าจะถอดฝายังไงก็คงไม่อยากจะมีใครอยากดูถอดฝานะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ ส่วนมากคนดูก็เปิดข้าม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 กันนะถอดสายออกให้หมดแล้วกันพวกนี้นะเพราะว่าต้องถอดเป็นบอร์ดออกมานะครับ ใครมีไฟแช็กนะครับใครมีที่จุดเตาแก๊สนะครับใครสูบบุหรี่หรือว่าใครเคี้ยวหมากฝรั่งที่มีฟอยล์นะครับเตรียมไว้นะเดี๋ยววันนี้จะมาซ่อมโน้ตบุ๊กโดยการใช้ไฟแช็กหรือใช้ความร้อนกันนะครับ เอาไฟแช็กมาซ่อมคอมนะ เป็นยังไงนะฮะอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแกก่อน บอกก่อนนะใช้ได้เฉพาะบางเครื่องนะครับไม่ได้ทุกเครื่องนะครับ แต่อย่าไปใช้กับทุกเครื่องมันไม่ได้นะฮะสูตรนี้มันใช้ไม่ได้กับทุกเครื่องนะครับ เอางานเอามาก่อนเงี้ยสมมติจะส่งงานอาจารย์อยู่พรุ่งนี้แล้วเงี้ยอยู่ๆมาคอมพังทำไงอ่ะซวยสิครับ จะส่งงานลูกค้าวันนี้พรุ่งนี้คอมพังทำไงซวยสิครับ วิ่งหาช่างก็ปิดกันหมดนะ ไขควงเทพฮะมีแม่เหล็กติดอยู่เดี๋ยวแกะก่อน สี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวแกะก่อนนะ ไล่แกะอีกนิดนึงนะฮะให้ดูในเครื่องเฉยๆว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะได้แกะแผงตัวนี้แหละแผงตัวนี้แหละที่ได้แกะขึ้นมานะครับ นะครับรื้อเมนบอร์ดขึ้นมาแล้วนะ ทีนี้นะครับ ใครมีฟอยล์เตรียมตัวไว้นะครับเอาฟอยล์มาแปะไว้ก่อนนะ <laughs> เตือนเหลือเกินเรื่องฟอยล์นะฮะ โอเคทีนี้จะมาสังเกตดูนะครับ ตัวที่มีปัญหาเนี่ยส่วนมากหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นตระกูล chipset นะครับ chipset ที่มันมีปัญหานะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า chipset ตัวไหนมันมีปัญหานะสังเกตได้นะครับว่ามันจะมี heatsink อยู่สังเกตไหมว่า heatsink มันจะมี CPU chipset ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี chipset ตรงนี้นะครับมันจะมี North Bridge South Bridge นั่นแหละเอาเรื่องง่ายๆนะครับ ทีนี้ถอด heatsink ขึ้นมานะครับผมแกะขึ้นมาให้เรียบร้อยละนะครับ คุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่า เอางี้แล้วกันนะครับจะสังเกตนะครับว่า ชิปมันจะมีอยู่3ตัวเห็นไหม1ตัว2ตัวและ3ตัวนะครับ ชิปตัวที่มักมีปัญหาบ่อยๆนะครับมันจะอยู่ใต้ heatsink นะครับเมื่อกี้ heatsink มันครอบ2ตัวนี้ไว้ถูกต้องไหมฮะ CPU ยังไม่มีนะครับน่าจะเป็นตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะคือมันจะอยู่ใกล้ๆกับ heatsink อ่ะเห็นไหมมันจะวางกับ heatsink ไว้อย่างนี้เห็นไหม heatsink มันจะครอบไว้ตรงนี้นะเห็นไหม เห็นไหมครับ วิธีทำนะครับก็หาฟลอยด์มาแปะหัวชิปนี้นะครับ หาฟอยล์มาก่อนอ่ะ หยุดคลิปไว้นะครับ หาฟอยล์มาแล้วยังนะครับนะทีนี้ผมจะได้ฟอยล์มาแล้ว1ชิ้นเห็นไหมกระดาษฟอยล์ของผมคือกระดาษฟอยล์ตรงนี้เป็นหลอดนะครับผมซื้อมาจากร้าน19 บาทนะครับ ฟอยล์ติดหม้อติดกระทะที่เขาขายกันนั่นแหละนะถ้าใครไม่มีนะครับเดินไปเซเว่นเดินไปร้านของชำใกล้ๆบ้านนะครับ ไปถามร้านของชำว่ามีซองบุหรี่ไหมนะครับหรือมีซองหมักฝรั่งไหมนะครับพวกเดนทีนเอ่ย หรือว่าซองพวกอะไรมิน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 เนี่ยนะที่มันมีฟอยล์อยู่เห็นไหม ก็ถอดฟอยล์มันมาแกะฟอยล์มันมานะครับแล้วก็เอาฟอยล์เนี่ยมาแปะหัวชิปไว้แต่ก่อนที่คุณจะแปะเนี่ยคุณก็แกะเทปกันความร้อนไอ้เทปสีเหลืองๆเนี่ยมันเป็นเทปกันความร้อนนะ นี่นะ มันเป็นการความร้อนนะครับ เทปตรงนี้นะ การความร้อนได้สูงมากนะครับ เทปตัวนี้นะฮะเอาไฟเผาแบบ มันไม่ละลายอ่ะไม่ไหม้คือไม่ไหม้คืออะไรวะแบบมันไม่ละลายเอาง่ายๆนะ เอาฉีกไปแล้วไม่เป็นไร มีเยอะแยะเดี๋ยวติดให้ใหม่ เอาถ้ามันฉีกก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ใส่ก็ไม่ทำให้เครื่องมีปัญหานะถ้าไม่ใส่เนี่ย แกะนี่ก่อนเดี๋ยวมันจะโดนความร้อนแล้วมันจะละลายไปอีกพวกนี้ นี่นะฮะ ต้องตั้งไว้มันจะได้เห็นชัดๆใช่ไหมเอานอนลงไม่ค่อยเห็นน่ะ เวลาทำคลิปเนี่ยอ่ะ เรียบร้อยนะทีนี้นะก็หาฟอยล์นะครับมาแปะไปแปะตรงหัวชิปมาเลยเห็นไหม แปะครอบไปเลยนะครับแปะครอบไปเลยนะครับ แปะทั้งตัวก็ได้แปะแค่หัวก็ได้นะถ้าใครมีฟอยล์ใหญ่ๆก็สังเกตมันจะมีคอชิปขึ้นมาเห็นไหมสี่เหลี่ยมๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ จะมีคอชิปอย่างนี้ขึ้นมาเห็นไหม เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมเอานอนบน เอาเมนบอร์ดตัวนี้มาลองมันอันนี้วางแผนผ่านลองมันก่อนเดี๋ยวโฟมพลาสติกข้างล่างผมจะละลายอีกนะ เอาแผ่นนี้ออกนะครับ ก็เอาอันนี้มา สังเกตนะแบตเตอรี่ถ้ามันมีแบตเตอรี่อยู่ใกล้ๆก็ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับมันจะเจอความร้อนเยอะเกินไปนะครับมันจะไม่ดีต่อเขาเรียกว่าไม่ดีต่อแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่ระเบิดบวมได้นะปุ้งเรียบร้อยเลยนะฮะ อย่างนี้นะ โอเคนะเตรียมตัวนะครับ ใครเป็นช่างซ่อมมือถือ หรือมี hot air นะครับ hot air อย่างนี้ เห็นไหม ก็ เอามานะครับเป่าเป่าบริเวณเขาได้อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ เอาแนะนำเฉยๆหรือใครไม่มีใช่ไหมทำยังไงเอาไฟแช็กมา เอาไฟแช็กเปิดมามือขวาจับไฟแช็กเปิดขึ้นมามือซ้ายลนไฟแช็กเลยสมมุติว่า อันนี้คือไฟแช็ก มโนภาพว่าหลอดยาดมนี่คือไฟแช็ก <laughs> เปิดไฟแช็กขึ้นมานะแล้วก็เอาวางห่างๆลักษณะแบบนี้ เห็นไหม เอาวางอยู่วางนี้เห็นไหม คือให้มันลนให้มันลนตรงคอชิปให้มันโดนบริเวณคอชิปตรงเนี้ย นะ ประมาณสัก30 วิ 1 นาที เวลาวนเนี่ยให้วนเป็นวงกลมนะครับ ให้วนบริเวณสี่เหลี่ยมชิปบริเวณเนี้ย ห่างกันสักประมาณสัก1 เซนก็ได้2 เซนก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีไฟแช็กก็ใช้พวกที่จุดเตาแก๊สนะครับหรือไฟแช็กมันเปิดนานๆเนี่ยมันเด้งใช้เทียนก็ได้ นะครับสาเหตุที่ผมให้แปะฟอยล์ติดไว้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า เวลาคุณใช้พวกไฟแช็กหรือว่าไฟเนี่ยมันเป็นเปลวไฟถูกต้องไหมครับเป็นเปลวไฟแล้วทีนี้เปลวไฟมันแรงนะครับมันจะทำให้ชิปเนี่ยเสื่อมสภาพได้ไวนะครับหรือ คราบเขม่ามันจะไปติดถ้าเป็นเขม่าเทียนมันเขม่าเทียนมันจะไปติดบริเวณข้างๆมันจะดำ นะครับมันจะไม่สวยเอานะ แล้วถ้าเกิดมีฟอยล์แปะเนี่ยมันก็จะป้องกันความร้อนเข้าสู่ชิปได้โดยตรงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ hot air นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ฟอยล์เพราะว่า hot air มันเป็นลมวนมันอยู่แล้วนะ ลมมันจะออกมาสม่ำเสมอกันนะครับแต่ไฟแช็กเนี่ย ไฟบางทีมันออกมาไม่สม่ำเสมอกัน นะครับแปะไว้หน่อยก็ดีนะครับก็ถ้าเกิดมีอย่างนี้ก็ให้คุณวนๆลักษณะประมาณนี้ห่างกันขนาดนี้นิดนึงอะเห็นไหม ถ้าเกิดมองกลับด้านก็ห่างๆประมาณนี้เห็นไหมครับห่างสูงขนาดนี้เนี่ยสูงขนาดนี้ประมาณนี้เห็นไหม วนๆๆพยายามให้มันได้ความร้อนโดยรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้คือผมใช้ hot air นะครับไฟแช็กผมหาไม่เจอ เป็นไรไหมอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ วางงี้นะครับเห็นไหมผมจะวนๆให้ดูเห็นไหม เห็นไหมสังเกตจะมี แดงๆเห็นไหมฮะ hot air นี่โคตรแดงเลยนะเห็นไหม เห็นไส้ hot air ไหมฮะ นี่เห็นไหมแดงๆเนี่ยเห็นไหม มันก็คือความร้อนนะครับความร้อนมันออกมานะครับ เนี่ยก็เป่าเป่าเป่าบริเวณรอบๆอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ความร้อนเขารอบๆไปนะครับ คือฟลอยด์เนี่ยมันส่วนหนึ่งมันก็กันความร้อนได้นะครับแต่ว่า มันจะป้องกันไม่ให้ชิปเนี่ยได้รับความร้อนสูงจนเกินไปนะครับบางทีวางต่ำเกินไปวางสูงเกินไปตั้งไฟสูงเกินไปมันก็ทำให้เครื่องมันมีปัญหานะครับชิปมันตายได้นะครับ จากที่ใช้ดีๆอยู่ก็เสียขึ้นมายุ่งเลยนะฮะงานส่งลูกค้าไม่ได้นะครับ วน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 แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอถอดฟอยล์เอาก่อนพอละนะครับความร้อนแค่นี้พอละนะครับเก็บได้เลยนะครับ อ่ะหลังจากที่เอา ไฟแช็กลนเข้าไปแล้วนะ hot air ลนเข้าไปแล้วเนี่ยก็ถอดฟอยล์ออกนะครับ ถึงขั้นตอนการประกอบคืนอ่ะ ก็ประกอบคืนซะเอา heatsink วางนะครับ ส่วนไอ้สกอตเทปเหลืองๆที่มันแปะเนี่ยยังไม่ต้องติดก็ได้นะยังไม่ต้องติดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรถ้ามันหลุดมันร่อนไปก็ไม่เป็นไรนะครับ หาสกอตเทปใสอะไรก็ได้แปะแปะแต่อย่าให้โดนคอชิปนะให้แปะบริเวณข้างๆชิปเห็นไหม อย่าให้โดนคอตรงนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวขอประกอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับประกอบร่างเรียบร้อยนะครับ มันถึงฉากตอนประกอบร่างเข้าไปนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปนะ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับต่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับสายให้เรียบร้อยนะครับชุดสวิตช์ฝั่งนี้นะฮะ เปิดสวิตช์เข้าไปปั๊บ กด on นะครับกด on กดสวิตช์ on ตรงนี้นะปุ่มอยู่ตรงนี้เล็กๆนะครับ กดปั๊บไฟขึ้นแล้วนะครับมาดูหน้าจอกันนะครับ มาหรือยังเอ่ยเรียบร้อยนะครับผม ASUS Triple E PC มาแล้วนะฮะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่ครับเห็นไหม เรียบร้อยนะครับผมนะโอเคนะ ใครไปเปิดน้ำเองแล้วตอนนี้โอ้เบื่อจริงๆนะโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะ คือสรุปแล้วเนี่ยคือชิปเซ็ตเขามีปัญหานะครับแล้วก็อันนี้คือเรียกว่าการกระตุ้นนะครับกระตุ้นโดยการให้ความร้อนเข้าไปนะครับแล้วก็ ให้เขาใช้ต่อได้นะครับคือเอางานออกมาได้ส่งงานครูได้เก็บงานส่งลูกค้าได้นะครับ ส่งไฟล์ส่งเอกสารให้เพื่อนได้นะครับ โอเคเนาะอาจจะใช้ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับในการที่จะทำงานกับเครื่องนี้นะครับทางที่ดีคือควรจะเปลี่ยนชิปเซ็ตใหม่ซะ เพื่ออายุการใช้งานจะได้ยืนยาวขึ้นไปอีกนะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทิปง่ายๆนะครับแค่มีไฟแช็กอันเดียวก็ซ่อมได้แล้วนะ <laughs> ถ้าเกิดใครหาฟลอยไม่ได้นะครับหาฟลอยไม่ได้ก็ ใช้ไฟแช็กลนเพียวๆเลยก็ได้อยู่แต่ห่างๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าเปลวไฟจากไฟแช็กมันก็จะร้อนอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งเวลาคุณเปิดไฟแช็กเวลานานๆสัก30 วิหรือ1 นาทีเนี่ย ไฟแช็กมันร้อนนะครับแล้วมันจะเด้งขึ้นมานะระวังอันตรายด้วยนะครับนะ ใช้ปืนแก๊สก็ได้นะครับหรือว่าใช้เทียนก็ได้นะครับเทียนก็จะมีคราบเขม่าดำๆนิดนึงนะครับนะ โอเคนะครับคราบเขม่านั้นใช้ทิชชู่ก็ได้ครับทำความสะอาดได้ไม่เป็นไรนะ เรียบร้อยสำหรับ ทิปในการทำวันนี้นะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอกันอีกทีนึง ไม่รู้จะเป็นคลิปเรื่องอะไรแหละติดตามดูแล้วกันนะฮะ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ